สวัสดีค่ะเจอกันและช่อง folkkus นะครับเพื่อนๆวันนี้นะคะ folkkus ก็จะมาทำบุญนะครับ วันนี้เป็นวันที่มงคลมากๆเลย คือวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับปีหกสี่ก็คือวันนี้มาเป็นวันบุญกฐินนะครับ เป็นบุญใหญ่วันแบบเทศมหาชาติเลยนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าวัดทำบุญเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง folkkus กันนะครับ แล้วเราก็ ดูความหมายของวันนี้กันดีกว่าครับว่าวันนี้มีความสำคัญยังไง แล้วก็ มันเกี่ยววันนี้มีแบบมีทำอะไรกันบ้างนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยครับ
อยู่ไสก็อยู่หันอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่ส่วนของผมนี่ก็คือสักอนิจจาตั้งหากอยู่ของผมเนี่ย ผู้ใดสิเห็นสิทำก็มานะครับมามาพี่มารวมกันเห็นนำกัน
มานะครับ
เฮ็ดอยู่นี่ก็หลายคนนั่นแหละนะครับหลายคนแล้ว
นี่ครับเรากำลังเดินเข้านะครับ นี่คือยอดกฐินของเรานะครับเพื่อนๆ เยอะมาก มาทำอะไรอ่ะ วันนี้คือผู้คนในวันนี้นะครับของเรา เฮ้ย เรื่องของพี่ เนี่ยฮะ แต่บ้า <laughs> เขินนะครับวันนี้ น่าจะเข้าวัดแบบหากันเป็นงานพิธี เริ่มนะครับเดี๋ยวสวดกัน
One hour later.
กสีซอยสังคมใดไปทำนี่น้อยหนึ่ง
นี่นะครับต้นกฐินของเราครับเพื่อนๆยอดสองพันเก้าร้อย บาท ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ
สังคมแต่ สังคมไม่ตื่นตัว
นะครับเมื่อเราสวดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมา
แม้กระทั่งอบตเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้
พระฉันเพลเสร็จแล้วเนี่ยเรา เราก็จะมีการกินข้าวตั้งวงกันอย่างนี้นะครับ
คิดอย่างเดียวจะทำอย่างไรถนนจะมีเยอะๆเพื่อจะได้แบ่งกัน
ตั้งวงกันกินข้าวนะครับเพื่อแบบความสุขของเรานะครับเพื่อน
ซื้อเตียงซื้อตัง
อันนี้ก็นั่งเอออยู่นะฮะ
หินลูกลั่งก็บ่ได้ขนาดเพื่อจะแบ่งกัน
นั่งเออ
ไม่ได้ขึ้นว่าเยาวชนลูกผู้ใดตื่นเด็กลูกเต่าทักษะ
มั่วแล้วมนู ตอนนี้เรากำลังจะแห่ กฐินแล้วนะครับทุกท่าน อู้ แล้วก็เราเริ่มกระบวนการแห่แล้วนะครับทุกท่าน วื้อทำหน้าหล่อ โอ้ ฮีเขินละสิเอามามาพี่ เลือกตัวงาม เนี่ย <laughs> พี่ตาตีป่ะ นี่นะครับกัน นี่แล้วการแห่วันแล้วนะครับก็จะแห่สามรอบเวียนขวานะครับ เวียนขวา นี่รอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะคราวนี้เราก็จะแห่เข้าโบสถ์เข้าไปวัดไปถวายวัดพระนะครับ
ได้ยินแน่เพราะว่าบ่ได้ประกาศมากมายไกลกอง ที่แรกก็ว่าสิบ่มีหรอกนะครับ แต่ก็คือว่าน่ะ ต่างคนต่างมีใจพุทธ ต่างคนต่างมีคนอยากทำบุญถึงกินทานเพราะว่าเขาบ่ได้ทำมานี่เป็นปีสองปีแล้ว นะครับมื้อนี้ก็ได้จัดสรรขึ้นมา ผู้ใหญ่บ้านประกาศรวมกันขึ้นมา จัดกองกฐินขึ้นมาเป็นกองกฐินบ่ใหญ่ แต่ก็พอเป็นที่พิธีการ เป็นที่ให้พี่น้องปกปลายห้าววัตถุทุกคนในการทำบุญบาปนะครับ เราครูบาอาจารย์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็มารวมกันเบิดแล้วนะครับ ต้นกฐินแต่ละต้นแต่ละคนมากก็ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาก็ดี นะครับเขาได้ทำบุญเขา
นี่แล้วก็ถวายพระกฐินนะจบการทำกฐินของเรานะครับเพื่อน
ได้แล้วครับครับจะ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการถวายต้นกฐิน
พอถือไปที่เรื่องผู้โหลดครับคุณพ่อ
เอาเอาโยมโยม
ต้นพุ่มเงินพุ่มทองของเรานะครับเพื่อน
โยมขึ้นถวายเพิ่นเลย
ยกยกใส่หัวนะ
เออ นั่นน่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็รับ
เอาเนี้ยเข้าไปองค์ไหนรับกับเพิ่นรับโลดนะครับ
รับที่ไหนครูบา
องค์
รับอ่า
เพิ่นเอาย้ายไปเพิ่นก็ได้ย้ายไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้นะครับองค์ไหนก็ได้นะครับเออ
อ่า
เออตั้งนี้นะเออ
สาธุสาธุ
ครับครับโอเค
ทุกขั้นตอน
เอาคุณย้ายย้ายไปทุกทุกองค์ก็ได้เอาไปยัง
อันนี้นะครับเราก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กำลัง
เออ พยาบาลอยู่ไสล่ะ
รับโรงทานกันมา
เอาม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 าคุยกับพี่กับน้องหน่อยนี่ใส่บนบนเมื่อนี่
กลับบ้านกันนะครับเพื่อน
เชิญครับเชิญครับ
กลับบ้าน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำบุญกฐินของเราในวันนี้นะครับยอดของเราในวันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยสำหรับในชาวบ้านของเรานะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทำบุญด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของช่อง folkkus นะครับ สำหรับวันนี้ folkkus ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับอิ่มเอมบุญด้วย